ถักดอกทานตะวันกันนะคะ ก็เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ล็อกไว้หนึ่งครั้ง ยังไม่นับเป็นหนึ่งหลักนะคะ ลงไปอีกแล้วดึงมาแบบนี้นับเป็นหนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วก็ถัก x ไปในวงกลมทั้งหมด หก x ค่ะ สาม สี่ หก x แล้วก็แทงที่ x แรกนะคะ ดึงไหมขึ้นมาค่ะ ดึงลอดเลยนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเสร็จลง x สองครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ ทำเป็น v ค่ะ ทั้งหมดหกหลักนะคะ หนึ่ง สอง v v คือลง x สองครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ สาม v สี่ v ห้า v หก v ครบแล้วแทงที่ x แรกนะคะ ดึงรอหอขึ้นมา แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งแถวที่สาม x หนึ่งแล้วก็ v หนึ่งค่ะ x หนึ่ง v หนึ่ง x หนึ่ง v หนึ่ง x หนึ่ง v หนึ่ง x หนึ่ง รอบแล้วนะคะ แทงที่ x แรก ดึงรอหอขึ้นมา จบแถวค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ล็อกไปก่อนครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สองค่ะ ทำเหมือนระบายริมกระเป๋า เออ ระบายริมหมวกนะคะ ทำ F สองครั้ง แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็แทงลงที่เดิมเลยค่ะ ดึงรอหอขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สองนะคะ ดึงไหมขึ้นมาทำ x ค่ะ แล้วก็โซ่สอง ขึ้นกลีบต่อไปค่ะ สอง x เอ้ย สอง f นะคะ แล้วก็โซ่สอง แทงลงไป ดึงไหมขึ้นมาค่ะ รอหอเลย แล้วก็ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สอง ดึงไหมลอดนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สองขึ้นกลีบที่สามค่ะ เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ โซ่สองลง ดึงรอหอ เสร็จขยับไปข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สอง x โซ่สอง แล้วก็ f สอง f สอง เสร็จโซ่สอง ลงที่หลักเดิม ดึงรอหอ ได้สี่กลีบแล้วนะคะ ข้ามหลักหนึ่งลงหลักที่สอง x แล้วก็โซ่สองขึ้นกลีบที่ห้าค่ะ ดึงรอหอเสร็จ ไม่เป็นไร ข้ามหลักหนึ่งก็ยังเสร็จอยู่ดี โอเค เสร็จแล้วก็ข้ามหลักหนึ่งลงปักปิดที่กลีบถัดไป ดึงรอหอเสร็จจบ ตัด ตัดเสร็จดึงไปไว้ข้างล่างก่อน เราจะทำตรงใบนี้นะคะ ก็จะขึ้นโซ่ตรงกลางก่อนนะคะ ขึ้นโซ่มาปุ๊บเราก็จะถักอ้อมมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักอ้อมมาตรงนี้ แล้วก็วนกลับมาด้านล่าง วนกลับมาตรงนี้นะคะ ก็ขึ้นโซ่สิบสี่โซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้สิบสี่โซ่แล้ว ลงกลับมาโซ่ที่สิบสามนะคะเนี่ย โซ่ที่สองนี่แหละ ดึงลอหอ ลอหอเสร็จข้ามไปอีกหลักหนึ่งนะคะ ทำเป็น X หรือคอทอนะคะ ไปอีกหลักหนึ่งนะคะ ทำเป็น T หรือพอคอนะคะ แล้วก็ข้ามไปอีกหลักหนึ่งทำเป็น F หรือพอหนึ่งคอนะคะ ทำให้หลักสูงขึ้น X T F นะคะ สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วจากสูงก็ลงมาต่ำลงเรื่อยๆนะคะ F แล้วก็ T หรือพอคอ แล้วก็ลงมา X หรือคอทอนะคะ เสร็จแล้วก็ลอหอหรือ C ค่ะ ดึงลอหอนะคะ จบ จบด้านหนึ่งของใบนะคะ เสร็จแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของใบนะคะ ก็ลง X หลักถัดไปค่ะ X เสร็จแล้วก็ไป T ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ สูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็เตี้ยลงเตี้ยลงนะคะ อันนี้สูงขึ้นไปอีกเป็น T แล้วก็สูงขึ้นไปอีกเป็น F นะคะ สูงสุดแล้วก็กลับมา T กลับมา T เสร็จแล้วก็กลับมา X X เสร็จแล้วก็หลักสุดท้ายตรงมุมก็ทำเป็นลอหอหรือ C นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งขั้นไว้แล้วก็เลี้ยวกลับมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เริ่มจากลอหอก่อนนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ลอหอ ออกยัง ลอหอเสร็จแล้วก็ F มันก็จะเป็นหลักตรงกันนะคะ ตรงกันกับอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละ X X เสร็จแล้วก็ T T เสร็จแล้วก็ F F เสร็จแล้วก็ T T เสร็จแล้วก็ X แล้วก็อันสุดท้ายลอหอนะคะ หรือ C ก็จะเหลืออีกฝั่งหนึ่งของดอกนะคะ เราก็จะถักกลับไปเหมือนเดิมนะคะ X จะตกกล้องอีกแล้ว X แล้วก็ T T แล้วก็ F F แล้วก็ T แล้วก็ X สุดท้ายลงตรงมุมก็ดึงลอหอค่ะ ลอหอเสร็จก็ล็อกไปทีนึงแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ เสร็จใบนะคะ ทีนี้เราก็จะทำก้านจากตรงดอกนะคะ ก็ตรงที่เนี่ย ตรงที่เราจบงานไว้ตรงนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาตรงกลางเลย เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ จะเอาปลายไหมมาล็อกไว้ทีนึง ไม่ล็อกก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปไปสอยเก็บไว้ด้านหลังอยู่ดี ติดไว้ด้านหลังอยู่ดี แต่ว่าเป็นติดนิสัยเฉยๆนะคะ ก็โซ่ไปสามค่ะ โซ่สามหรือสี่ก็ได้นะคะ สี่ดีกว่า เดี๋ยวมันบังใบ แล้วก็เอาใบเนี่ยค่ะวางไว้ วางแบบนี้ แล้วก็ถักโซ่ทับใบไปเลยนะคะ นี่ ให้มันอยู่ตรงกลางตรงนี้เหมือนล็อกใบติดไปเลยนะคะ แล้วก็ถักไปอีกสามโซ่สี่โซ่นะคะ แล้วก็จบ นี่ ตัดไหม เหลือไหมไว้หน่อยนึงเอาไว้เย็บ นี่ กรรไกรออกเดี๋ยวผิดกฎ กดเยอะนะคะ ถ้า TikTok กดเยอะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ดอกทานตะวันแบบนี้นะคะ เราก็จะเอามาติดประดับที่หมวกนะคะ เดี๋ยวมันต้องค่อยๆไปสอย อันนี้ตรงที่ถักระบายที่ป้าลงคลิปไปก่อนหน้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันต้องพับหมวกมันแข็งนะทุกคน หมวกมันเป็นหมวกอยู่ทรงมันจะแข็งเป็นรูปหมวกนั่นแหละ เนี่ยเราก็เอามาไว้ติดประดับหมวกนะคะ